คลิปนี้เราจะมาดูการแกะกล่อง iPhone สิบเอ็ด Pro Max เครื่องนี้กันนะครับ แล้วก็จะมาดูการลดราคาล่าสุดในปลายเดือนพฤษภาคม ท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่ากำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ เดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้ในคลิปนี้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับ ท่านสนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ สามารถมาติดตามราคามาอัปเดตราคาของ iPhone แต่ละเดือนได้เลยในช่องของเรา ยังไงแล้วฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปวันนี้เราจะมาดูการแกะกล่อง iPhone สิบเอ็ด Pro Max เครื่องนี้กันนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับ เป็นเครื่องที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิก รุ่นนี้จะยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับ ก็คือสั่งซื้อมาจะได้ทั้งหัวชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็หูฟังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นผลิตใหม่ๆ ทุกวันนี้ก็อาจจะได้เฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จเท่านั้น ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้หรือว่ารอให้ลดราคานะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปราคาทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เป็นราคาอัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ เชื่อกันว่าหลายท่านคงอยากจะซื้อมาใช้งานในเรื่องของสเปค หรือว่ารูปร่างหน้าตาเลยนะครับ ที่เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันกับทางด้าน iPhone สิบสอง Pro Max มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลังก็ให้มาถึง สาม ตัว เรียกว่าแทบจะไม่ต่างจาก iPhone สิบสอง Pro Max เลยนะครับ ในเรื่องของราคาก็มีการปรับลดราคาลงมาบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้ลดราคาเยอะมากมายสักเท่าไหร่นัก นั่นก็เป็นเพราะว่า iPhone รุ่นนี้เขาเป็นรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ก็จะวางด้านหลังไว้แบบนี้ มีกล้อง สาม ตัวนะครับ แล้วก็มีแฟลช แอล อี ดี สิ่งที่จะต่างกันกับทางด้าน iPhone สิบสอง Pro Max ก็คือ สิบสอง Pro Max จะมี LiDAR นะครับ ส่วน สิบเอ็ด Pro Max นั้นจะไม่มีสแกนเนอร์ LiDAR แล้วก็รูปทรงนะครับ สิบสอง Pro Max จะเป็นแบบเหลี่ยมๆ ส่วน สิบเอ็ด Pro Max รูปทรงของเขาก็จะโค้งนะครับ ส่วนรายละเอียดโดยรอบนะครับ ด้านล่างมีลำโพงอยู่ สอง ฝั่ง ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ที่ใส่ซิมการ์ดจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องก็จะไม่มีอะไร แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ มีปุ่มเพิ่มลดเสียง แต่ว่าถ้าเป็น iPhone สิบสอง Pro Max ที่ใส่ซิมการ์ดก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกับทางด้านปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ นี่ก็จะเป็นความต่างกัน มาดูกันที่รายละเอียดด้านหลังนะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ให้กล้องมา สาม ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซล มีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรวมทั้งหมด ซึ่งก็แน่นอนว่าก็มีความสวยงามนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ถ้าท่านซื้อวันนี้แน่นอนว่าท่านก็จะได้อุปกรณ์มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ หรือว่าหูฟัง รวมไปถึงหัวชาร์จแบบใหม่ด้วยนะครับสำหรับคู่มือในการใช้งานก็จะยังเป็นแบบยาวๆแบบนี้อยู่นะครับ ภายในซองก็จะประกอบไปด้วยคู่มือในการใช้งานทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ มีเข็มจิ้มซิมนะครับ รวมไปถึงสติกเกอร์ของ Apple สอง ลูกแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี่นะครับ เครื่องนี้ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยการใช้งานต่างๆ ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ปัจจุบันนะครับ ความจุที่จะมีขายกันเยอะก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วน หกสิบสี่ กิกนั้น บางร้านสินค้าก็จะหมดเลยนะครับ อย่างเช่น ร้านนี้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max จัดจำหน่ายโดย Apple นะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิก ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สินค้าเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถจ่ายเต็มจำนวนได้หรือว่าจะผ่อนชำระสูงสุด สิบ เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นการผ่อนผันบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ แต่ว่าวันที่ผมอัดคลิปนี้สินค้าหมดนะครับสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ก็จะมีให้เลือกเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาก็ต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับร้านนี้เป็นเครื่องใหม่ประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย สำหรับสีก็อาจจะมีให้เลือกไม่ครบทุกสีนะครับ ซึ่งท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดไปสั่งซื้อกันได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม วิธีการจ่ายเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ท่านจะต้องจ่ายเต็มเท่านั้น ถ้าท่านใดอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ก็กดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee นะครับ iPhone 11 Pro Max ความจุ หกสิบสี่ กิก จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ อุปกรณ์มีให้ครบเซตสำหรับราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถ้าท่านเปรียบเทียบนะครับ เมื่อกี้จาก Lazada สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย จะเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ว่าถ้าจาก Shopee นะครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย จะเป็นความจุ หกสิบสี่ กิก ก็จะต่างกันพอสมควร ถ้าให้ผมแนะนำให้ท่านเลือกซื้อที่ Lazada จะคุ้มกว่านะครับ ส่วนอีกร้านหนึ่งจาก Shopee เช่นเดียวกัน iPhone สิบเอ็ด Pro Max เครื่องโมเดลไทยยังไม่ Activate นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ เครื่องแท้ประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ราคาเริ่มต้น สามห หมื่นสองพันสองร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก สั่งซื้อร้านนี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ วิธีการจ่ายเงิน สามารถจ่ายเต็มจำนวนได้เท่านั้นไม่สามารถผ่อนได้นะครับสำหรับความจุก็มีให้เลือก สอง แบบก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็ต้องรีบเข้าไปกดสั่งซื้อนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีการผลิตอีกไหม ท่านจะซื้อมาใช้งานหรือว่าซื้อมาเก็บสะสม ก็ต้องรีบสั่งซื้อเลยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ iPhone จากเราเราก็มีมาจัดจำหน่ายให้หลายรุ่นเลยนะครับ มีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่า ทั้งเครื่องศูนย์ไทยแล้วก็เครื่องไทยแท้นะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆนะครับ ท่านกดที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่าง เมื่อกดแล้วก็จะเด้งมาเจอหน้าตาแบบนี้ มี iPhone หลายรุ่น หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับ อย่างเช่น iPhone สิบสอง Pro ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ ส่วน iPhone เอ็กซ์ เอส Max เป็นมือหนึ่งเครื่องไทย ราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อย แล้วก็ด้านล่างเป็น iPhone สิบสอง mini นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย ทุกเครื่องสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ส่วน iPhone แปด Plus ราคาก็เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเครื่องไทยแท้มือหนึ่งสามารถเก็บเงินปลายทางได้ iPhone แปด นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาท iPhone เจ็ด Plus แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ iPhone เจ็ด หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ทุกเครื่องเป็นเครื่องไทยมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ ท่านใดอยากจะซื้ออยากจะอุดหนุนจากเรานะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลย เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ มี iPhone หลายรุ่นรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันมากมายเลยนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ในปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ เรามาเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย ais iPhone 11 Pro Max ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท นี่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร ก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ มาดูกันที่แบบแรกนะครับ ลูกค้ารายเดือน มีโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกทั้งหมด สาม โปรนะครับ ด้านบนเป็นโปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหกพันสองร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ แล้วก็โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน บาท ด้านล่างเป็นลูกค้าเติมเงินนะครับ ซื้อ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ความจุ หกสิบสี่ กิก ได้ราคาพิเศษก็คือ สามหมื่นสี่ร้อย บาท แต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องเติมเงินเข้าซิม สามพัน บาทนะครับ ส่วนคนที่ใช้เบอร์ ais แบบรายเดือนมาแล้วมากกว่า สิบสอง เดือนนะครับ เขามีโปรพิเศษเป็นโปร ais Best Buy นะครับ ซื้อเครื่องโดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า มีให้เลือก สาม โปรเหมือนกันเลยนะครับ ท่านใดที่ใช้เน็ตเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหกพันสองร้อย แล้วก็โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นสี่ สี่พันสองร้อย ทุกโปรเราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น ส่วนราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จะเป็นระบบเติมเงินนะครับที่ใช้งานมาแล้ว สาม เดือนขึ้นไป ก็สามารถรับสิทธิ์นี้ได้ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone สิบเอ็ด Pro Max จากทางด้านค่าย ais นะครับสามารถไปหาซื้อกันได้ หรือว่าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ศูนย์ ais ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ สองสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 Pro Max ความจุ หกสิบสี่ กิก มีให้เลือกกัน สาม โปรนะครับ ด้านบนเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ บาท แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อได้ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ตอนนี้สินค้าหมด ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท เมื่อไหร่ที่มีสินค้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่อง iPhone 11 Pro Max ที่ผมได้นำมาให้ท่านดูนะครับ พร้อมทั้งสรุปราคาเครื่องเปล่า แล้วก็เครื่องติดโปรทั้งหมดมาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ